ไม่จริงมันจะเป็นไปได้ยังไง
ก็เริ่มจากทักมาชวนลงทุนผ่านแชทในโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook TikTok แล้วก็รับประกันผลตอบแทนสูงๆให้เราสนใจ แล้วก็ชวนเข้าไปคุยต่อในไลน์เธอ หลังจากนั้นก็เริ่มสร้างภาพนะว่ามีคนได้กำไรตามที่พูดไปจริง ฉันจะบอกเลยนะหน้าม้าทั้งนั้นเลยเธอ ถ้าเราหลงเชื่อโอนเงินลงทุนไปนะช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะยังได้กำไรตามที่เขาพูดอยู่หรอก แต่พอเราลงทุนเพิ่มเข้าไปเยอะประมาณหนึ่งนะ ทีนี้แหละของจริงกำไรหายเงินทุนที่ลงไปก็ไม่ได้คืน เรียกได้ว่าโดนหลอกของแท้ และที่สังเกตได้ง่ายๆเลยนะ ว่าเป็นมิจฉาชีพก็ตอนโอนเงินนี่แหละ เพราะเขาจะให้เราโอนเงินไปที่บัญชีบุคคลธรรมดา หรือบัญชีบริษัทจำกัด ซึ่งถ้าเป็นการลงทุนของจริงนะเธอ เขาไม่มีให้โอนไปที่บัญชีแบบนี้อยู่แล้วจ้ะ
แล้วฉันจะทำยังไงดีอ่ะเธอเนี่ยอีตามิจฉาชีพเนี่ยมันเพิ่งไลน์มาบอกฉันเลยว่าแบบเนี่ยรอบเนี้ยเจ๊งแล้วแบบรอบเนี้ยขาดทุนเยอะเลยแล้วมันบอกว่าให้ฉันน่ะลงเงินเพิ่มรอบหน้าจะได้กำไรมันมิจฉาชีพใช่ไหมเนี่ยเธอ
อุ้ยเธอ ไม่ได้ไม่ได้แล้วเธออย่าไปทำนะ เอางี้เธอตอนนี้ใจเย็นๆก่อนนะ ก็คือว่าเธอเนี่ยส่งหลักฐานทั้งหมดเนี้ยทั้งการคุยการโอนอะไรอย่างเงี้ยไปให้กับกลตเขาเธอเขาช่วยได้
อืม โอเค
แล้วก็ถ้าเธออยากจะรู้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยโทรไปได้ก่อนเหมือนกันนะ
อืม
สายด่วนแจ้งหลอกลงทุนกด1207กด22เธอ
ถ้าฉันทำอย่างเงี้ยคนอื่นจะไม่โดนหลอกเหมือนกันใช่ไหมฉันจะได้แบบรีบดำเนินการให้เลย
ใช่เธอแจ้งเบาะแสเลยเธอ
เฮ้ยตายแล้วเสียใจมากเลยอะเธอ
ทีหลังนะก่อนจะลงทุนก่อนจะเชื่อใครเนี่ย
อืม
ถามกลตเขาก่อนเช็คข้อมูลหรือไม่นะเธอเดี๋ยวนี้เขามีรายการกลตขอเล่าง่ายๆเป็นการอัปเดตข้อ้มูลเธอต้องไปฟังนะ
รายการอะไรเธอ โอ ตายแล้วดีจังโอ้ดีจังเลยอ่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันมาคุยกับเธอก่อนฉันก็ไม่โดนหลือกแบบนี้แหละแย่จังเลยเธอ
อ มใช่ใช่ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอ
เฮ้อ